ค่ะ
อ่า
ขึ้นเชิญขึ้นบนเวทีเลยนะคะ
ขึ้นมาเลยลูกอ่า สองเด็กชายกฤษนะคะเด็กขจรเจริญศรีนะคะ
ค่ะสามเด็กชายชาญวิทย์สันเจียรนัย
สี่เด็กชายวีรยุทธทบดีค่ะ
ห้าเด็กชายภูนิทัศน์เชื้อเชย
โอ้ อ๋อครูขอโทษนะคะวีรยุทธไม่มีนะคะครูขอโทษค่ะอ่าน พลาดไปนิดนึงนะคะต่อมาเด็กชายภูชิตนะคะสุวรรณศรีนะคะ อย่าง
ค่ะ เด็กชายรณกฤษเกลำ
เด็กชายสิทธิพันธ์บุญมาโนชค่ะ
เด็กชายจิรวัฒน์อ่อนตีบ
เด็กชายณัฐพลแซ่ตั้งค่ะ
เด็กชายไอซ์พารถรัตน์
และเด็กชายกิติชัยสันติ โอ้มีหลงอีกหนึ่งค่ะกิติชัยอยู่ไหนลูกอ่ะกิติชัยอยู่นี้เด็กชายกิติชัยนะคะและเด็กชาย พิสิทธิ์พงศ์นะคะ มีมีหลงมาหนึ่งคนแอบแฝงแอบแฝงเดี๋ยวหากันนะคะว่าใครเอ่ยแอบแฝงในป หกของเราใบไปได้ตัวเล็กสุดเลย นะคะอ่าขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ